ครับวันนี้เราจะมาเขียนภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับก็คือตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนะครับมาในปีสองแปดนั้นเปิ้นอนุมัติให้มี การเขียนแบบอี้เกิดขึ้นนะเป็นแบบที่สามนะครับ อืมก็ ก็คือการเอาภาษาไทยนะครับมาสะกดเขียนตามสำเนียงคำอู้ของภาษาล้านนาทางบนเนี่ยนะครับอ่านออกมาได้เอาภาษาไทยเขียนไม่งั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเนื่องด้วยภาษาไทย ภาษาล้านนาระบบการมันเสียงมันคนละระบบนะครับมันก็เลยเสียงมันบ่ตรงมาตัดกันที่ เสียงโทและเสียงโทพิเศษนะครับมาที่นี่มันก็ แล้วแต่ ความสามารถของผู้ปริวัตินะครับว่าจะปริวัติได้ ตรงได้ตัดหรือได้เคียงใกล้เคียงหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคนแต่ละคนก็ มีแนวความคิดแตกต่างกันไปบ่เหมือนกันสักคนนะครับมาเหมือนรับรองบ่เหมือนกันสักคนนะครับอ่าแต่ ในแนวของผมนั้น ผมจะใช้วิธีการ อ่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวที่เป็นเสียงโทพิเศษตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวอื่นผมจะสะกดไปตามนั้นเลยนะครับอืม อ่าลองมาดูเลยนะครับ เนย ได้ยินเสียงเนยแล้วก็เอาภาษาไทยสะกดไว้เลยนะครับเนย อ่าเนยเนยภาษาไทยเนยนะครับมาเนย มันมีอากันยอดนะทางบนภาษาพ้นพ้นบอกออกเนยนะครับเนยไม่ใช่นะเนยอ่าเนยสำเนียงเหนือมันต้องเนยนะครับเนย ก็นะครับก็ ความจริงไอ้ต้องเขียนนี่นะครับก็นะครับมาแต่เนื่องด้วย กรรมนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นมรดกตกทอดมานะครับอืมเป็นการเขียนวรรณกรรมล้านนาที่บนตกทอดมาหลายยุคแล้วนะครับว่าเปิ้นเอาตัวกะเขียนนะครับมาไม่ย่อนะครับมาก็นะครับ ปริวรรตแบบที่สองเราเขียนอีนะครับก็นะครับมาเห็นไหม แบบสามเขาก็เขียนก็เหมือนกันนะเวลาอ่านจริงๆก็อ่านก็ <laughs> มันก็เนี่ยได้ครับ ปู่ย่าตายายว่าเขียนมาเอียฮะก็ผมขอใจแบบของคนเฒ่านะครับอ่า แต่คนอื่นจะเขียนก่อก็มันเป็นอย่างนะครับมาก็เขียนกันไปนะครับ ก็พักนะครับได้ยินพักแล้วนะครับมา พักภาษาไทยพวกไอ้พอพานนะครับพักพัก ผ่อน อ่าเสียงผ่อนนี่เสียงเอกมันมีปัญหาแล้วก็ผ่อนนอน นอนอ่าอันนี้ก็นอนภาษาไทยนะครับ ย่อนใจอ่าย่อนถ้าเอาเขียนนี่แล้วก็มาอันนี้ย่อนไทยนะครับย่อนไทย แต่เมื่อถ้าเขียนนี้มันก็จะเป็นตัว ยะนะครับอืมมาในแบบฉบับผมบอกเขียนนี้นะครับมา เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวยะมันก็จะต้องอ่านเป็นย่อนนะครับย่อนนะครับอ่าเก้าเงาเป็นเป็นย่อนนะครับอ่าเฮาชุดยอยักษ์นี่ผมจะต้อง เอามาจากเก้าเงาบนนะครับอืมย่อนนะครับตัวอะตัวยะนะครับมาออยนะครับมาย่อน อ่าดังนั้นผมต้องเขียนอย่างอี้นะครับหย่อนนะครับอยนะครับ ก็มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับถึงแม้ว่าจะเอาภาษาไทยมาเขียนโดยตรงก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราบอก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันก็ยุ่งยากยุ่งยากไปหมดอะครับมายุ่งยากยุ่งยากเพราะมันอ่านเป็นย่อนได้มัน ไม่ได้นะครับ ถ้ามาอ่านแบบผมนี่ตัวอยต้องอ่านเป็นยอยักษ์ไทยครับย่อนนะครับอันนี้ย่อนนะครับ ย่อนใจนะครับใจ อืมเห็นไหมอันนี้ใจเห็นไหมภาษาใจเขาอย่างเงี้ยได้ครับใส่ไม้จัตวาย่อนใจนะครับอ่า ตี้ ตี้นะครับตี้ได้ยินเสียงตี้แล้วมันก็ใช้ตัวเต่าเขียนนะครับตัวเต่า ตี้นะครับตี ตีเห็นไหม ตี้ ไม่โทรฮะอ่าตี้ ตีตีตี้นะ เขียนแบบไทยเลยนะครับอืม บางคนมาเขียนเป็น ตัวอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับอันนี้มันตีนะครับตีอ่าตี้ไม่โทรครับ ตี้ไหน อ่านี่ตรงบ่อ อ่าบ่อไม้ภาษาไทยปนี้นะครับอ่าป้นบะหมี่อันนี้มันเป็นบ่อน้ำบ่อไทยนะครับอ่าบ่อนี่ก็ ไม้ เอกใส่ตัวบ่อไม้พวกก็อ่านบ่อนะครับบ่อไม้นะครับ บ่อไปนะครับไปอ่าได้ยินเสียงไปแล้วมาเอาปอปลาเขียนเลยนะครับไปนะครับอ่าทางบนนะครับพอละเป็นมาจากอะไรอย่างมัวตัวอย่างมัวเปิ้นอ่านว่าไปไปภาษาไทยเขียนนี่นะครับดัก อ่าอันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าดักนะครับเสียงเอกนะครับอ่าดักเนี่ยนะครับใส่ไม้จัตวาอ่าดอเด็กก็เป็นอักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอเห็นไหมครับ เย็นนะครับเย็นอ่าเย็นอ่าอ่าผมอู้แล้วเมื่อกี้นะครับเย็นในภาษาไทยคืออย่างอี้เห็นไหม แต่ถ้า อ่าเมื่อมา ปรับเทียบกับภาษาล้านนาแล้วนะอ่าเมื่อป้นปริวัติ เขาจะเขียนนี้ก็ได้นะครับแต่เวลา เวลาไปเจอก็ตัว ตัวยอนะครับมันจะยุ่งอ่ะมันจะอันไหนเย็นอันไหนเย็นอันไหนอันนั้นมันไปมันไหนผมขอเขียนแบบ จากรากศัพท์ของภาษาล้านนาบนเนี่ยอะเย็นนะครับอืมอยนะครับอืม อ่าแบบเดียวกับย่อนเนี่ยนะครับอะเย็นนะครับเย็นนะครับอันนี้คือเย็นนะครับอ่านว่าอ่านว่าเย็นนะครับอ่านว่าเย็นนะครับ แต่ถ้าเขียนนี้แล้วครับ เขียนนี้อ่านว่าเย็นนะเย็นนะอันนี้เย็นอันนี้เย็นนะครับอ่าใครจะเขียนแบบไหนก็ผมก็บอกว่านะครับแต่ถ้า มาอ่านในแบบฉบับของผมต้องต้องผมเขียนแบบนี้นะครับเย็นนะครับเย็น อยู่อ่าอยเห็นไหมอยู่ อยู่นี่อยเห็นไหมอยู่อ่านออกเย็นอยู่นี่ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับย่อนเห็นไหมครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวเนี้ยให้ดูนะครับ บ้าน บ้านเสียงโทพิเศษมาแล้วครับตัวพระเอกมาแล้วครับบ้านอันนี้ภาษาอันนี้ภาษาไทยอ่านว่าบ้านนะครับเสียงโทปกตินะครับเห็นไหมระบบมันเหมือนกันนะครับ ในภาษาไทยบ้านนะอันนี้บ้านเห็นไหมครับ ถ้าเอาบอกบอกดัดแปลงเปลี่ยนแปลงก็ถ้าจะเอาแบบนี้มันเป็นแบบสองนี่เอาเขียนนี้อ่ะบ้านนี่นะมันก็อันนี้ก็เลยกลายเป็นตีไปแล้วนะใส่ไม้เอกมันก็ต้องไล่เสียงกันไปแล้วมันอันมันตีกัน มันล้มกันเป็นโดมิโนไปเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผม ไอตัวอื่นๆผมมาเปลี่ยนแปลงผมจะเปลี่ยนแปลงตัวนี้แหละครับไอตัวที่มันบรรทุกนี่แหละครับอ่าเมื่อตัวมันบรรทุกบ้านนี่นะผมก็เอาจุดประดับไว้อีนะครับอ่าบ้าน ไผ่กระจ้างเข้ามาอ่านในแบบฉบับที่ผมเขียนนะครับไม้โทมีจุดประกอบข้างหลังนี่ เพื่ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับบ้านนะครับอ่าบ้านนะครับ ก้ายเห็นไหมเจอตัวนี้ละตัวยุ่งเลยนะก้ายต้องใจเอากอไก่เขียนนะครับมา อ่า ต้องต้องเอา กอไก่มาเขียนนะครับอืม อ่าบางคนก็เขียนโมอีนะครับอ่าเห็นไหมถ้าจะเขียนแบบบ้านบะหมี่จุดมาแบบ เอาแบบเอาแบบสองมาปนนี่เนาะอันนี้ก็เลยกลายเป็นกายไปมันกายมันได้หรอครับมันกายใช่ไหมมันกาย เพิ่นออกเสียงว่ากายนะครับอืมเนี่ยเนี่ยอ่านว่ากายนะในภาษาละนากายกาย กายใช่ไหมอ่ากายอันนี้กายมันตรงเสียงไปเลยนะกายใช่ไหมบ่เชื่อก็ลองเอานี่ออกแล้วก้าก้านะก้า กล้าแข็งกล้าอ่อน ก้ายอ่าก้ายแต่ แต่มันต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับ แต่แต่แต่ แต่ แต่ ตัวเต่าเป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอ ผ่านได้กูเสียงนะครับแต่หนอ อ่าหนอภาษาไทยตรงกันแล้วไปนะครับ อันนี้เหรององงองแงง อันเสียงสามัญนี่มีปัญหาแล้วครับงองแงง งองแงงอันนี้ตรงตัวแล้วงองแงง เตียวนะครับอ่าได้ยินเสียงเตียวแล้วมันต้องเอาต่อเต่าเขียนนะครับเตียวอ่าเตียวอ่าเสียงสามัญนะครับอันนี้มีปัญหาแล้วว่าเพียงแต่ว่ามันผิด ตัวตะกับตัวอย่างอิ่มไรนะเอางองแงงเตียว ฮั่นนะโทพิเศษมาแล้วครับฮั่น อ่าถ้าเอามาทำอย่างก็ฮั่นนะครับฮั่น <laughs> อันนี้ก็ภาษาไทยฮั่น ใส่จุดแบบแบบของผมฮั่น เสียงโทพิเศษนะครับเตียวฮั่น ฮั่นเสียงโทขึ้นแบบน้อยนะครับฮั่น แสนลำคาญแสน แสนนะครับแสน แสนนี่ก็ตัวสอเสือก็แสนอันนี้อันนี้ก็โอเคมันเต้ากันภาษาไทยกับภาษา ล้านนาเต้ากันแสนลำคาญลำ ลำคาญนะครับคาน ลำคาญก็ลำคาญไทยก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมลำคาญอันนี้ลำคาญไทยนะครับลำคาญอ่าได้ยินเสียงลำคาญละเฮามาพอแล้วภาษาล้านนาว่าจะมาอย่างไรนะครับอ่าเจนล้ำอ่าเจนแล้วนะครับอ่าเจนนะมาตัวละตัวที่เจ้าปัญหาเนี่ย ไอไอหมูก้ายหมูเจนเนี่ยนะครับเจนนะครับอืม อ่าอันนี้อันนี้ถ้าปริวรรตแบบสองตัวเอียนะครับอ่าเจนแบบสองเจนอันนี้มันต้องเอาจอจานเขียนนะกำมูนะครับเจนนะครับ เจนอ่า เจนเจนนะครับอ่า เจนเห็นไหมเจนนะเต้ากับตัวเนี้ยอ่านเช่นอ่านเจนเห็นไหมเต้ากันนะ บางคนมาเขียนเอนะครับอ่า มะกายเจนล้ำอ่ามันโอ้มัน <laughs> ไปทางใดกับหมูนะ <laughs> ผมเอานะครับผม เอาตัวอื่นอื่นนี่สะกดตามไทยมันสะกดได้นะครับอ่า เจนนะครับอ่านี่เจนนะครับอ่าเสียงโทปกตินะครับเจนนะครับอืม เจนล้ำนะครับล้ำอ่าเสียงตีนี่มันมีปัญหาแล้วครับล้ำเห็นไหมครับมันล้ำก็นะครับอ่าก็นี่ก็คือเป็นมรดกตกทอดมานะครับมาก็ ผมขอเขียนแบบ แบบวรรณกรรมล้านนานะครับเปิ้นจะต้องเขียนนี่นะก็ยังก็ยังยังอ่ามาเจอแล้วยัง อ่าเปิ้นยืมเก้าเงาเปิ้นยืมตัวญะเนี่ยนะครับอ่าตัวยอยักษ์เนี่ยมาเป็นตัวญะนะครับมาเพราะฉะนั้นมันจะต้องอ่านตัวยอโดดๆนี่อ่านต้องยอนะครับยังนะครับอ่ายังนะครับอ่า ถามว่ายังเหรอยังอย่าเอาเขียนอะไรเอายอเนี่ยตัวอยเนี่ยครับอ่า ยังนะครับอันนี้ยังใช่ไหมถ้าอยเขียนได้แล้วครับอ่าอย ตัวอะเนี่ย อ่ายังนะครับอันนี้ยังเห็นไหมอันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้ยังเนี่ยมาอ่าแล้วอันนี้มาอ่านยังอ่ะ อ่าตัวตัวอยนี่เป็นตัวอักษรกลางนะครับอ่านว่ายังนะครับยัง ถ้าท่านยังเนาะอ่า อ่ายังตัวนี้นะครับเห็นไหมยังเห็นไหม ท่านต้องเปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่า เอ๊ะทำไมผมบ่บ่เอาเขียนเป็นเย็น อ่า ย่อนเนี่ยผมมาใช้หอหีบนะเป็นย่อนเนี่ยอ่าอ่าแล้วถ้าเอามาพิจารณาตัวนี้แล้วครับ อ่าตัวหอยอนี่มันอ่านเป็นเนาะตัวญะนะครับหยังนะครับยอนะครับหยังอันนี้หยังอันนี้ยังเห็นไหมอันนี้ยังเห็นไหม ตัวญะนี่มันเป็นตัวญะนะครับอืมตัวตัวญะตัวญะเนี่ยมันเป็นยอนะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าท่านก็เอาไปพิจารณาว่าท่านจะเขียนอะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนตัวผมขอเขียนนี่นะครับตัวชุดยอยักษ์นะครับ ก็ยังดีอ่าดีนี่สบายมากอ่ามันเสียงสามัญดีดีดีไทยกับเยี่ยนะครับ เลิก อ่าเลิกอ่าเสียงโทนะครับเลิกอ่ามันตรงกันแล้วไปเลิกใจอ่าใจ ใจมันต้องเอาตัวจอจานเขียนใจไม่ตีก็ไม่ตีนะบางคนเขียนยี่อ่ามันก็ มันก็ใจนะครับอ่ามัน ใจเสียงตีนะใส่ไม่ตีเลยนะครับอืม จะใจไม่ม้วนหรือไม่มาลายก็ไม่มีปัญหานะครับไม้นะครับไม้ อ่าไม้นี่มีปัญหามันตรงกันนะครับไม้ไทยก็ไม้ เมืองนี่มันเต้ากันนะครับเสียงตีเหมือนกันกำนะครับอ่าตัวนี้มันตกกะนะครับอ่านว่ากำนะครับกำกำก็เสียงตีก็ใจไม่ตีนะครับอ่าอ่ากอไก่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับอ่ากจดตดตบปอกำอ่ากำเสียงตีครับอืม อดนะครับอด อ่าอดนะครับอด อ่าภาษาไทยเพิ่งเขียนนี่นะครับอ่า อ่านว่าอดนะครับอ่าเสียงเอกนะครับอดเนี่ยได้ครับอดเนี่ยได้ก็ ใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยครับถึงว่าจะมาถูกต้องตามอย่างก็สุดแล้วแต่นะครับอืม มาถูกต้องตามไอ้อะไรนะ กฎระเบียบของภาษาไทยอะไรอย่างมันก็บ่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นภาษาปริวรรตนะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงถ้าบ่เปลี่ยนแปลงก็บ่มีทางเขียนให้เป็นภาษาไทยภาษาปริวรรตได้นะครับ ภาษาปริวรรตก็คือการ มีเปลี่ยนแปลงเป็นบางตัวนะเพื่อให้มันได้เสียงภาษาล้านนานะครับเอานะครับเอา เอาซักนะครับ อ่าอันนี้อ่านว่าสักเห็นไหมเสียงเอกอะซักซักเนี่ยได้ใส่ไม้จัตวาบนซักนะครับ สักน้อย อ่าเสียงโทพิเศษมาแล้วครับน้อยอันนี้อ่านว่าน้อยนะครับอ่าถ้าเขียนแบบผมนี่มีปัญหาแล้วครับเสียงโทพิเศษเอาจุดไปประดับไว้นะครับ อ่านว่าน้อยเห็นไหมน้อยคงคงอ่า เห็นไหมคง คอควายงองูคงอันนี้มันเต้ากันนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นปริวรรตแบบที่สองพ้นใจคอคนนะเขียนนะครับมาคงดีนะคงดี อ่าคงดีนะครับ เกิด เกิดอ่าเกิด อ่าเกิดนี่เต้ากันนะครับอ่าเกิด เสียงเอกเกิดเต้ากันนะครับมา ตัวดะสะกดตัวดอเด็กสะกดอ่านเต้ากันภาษาไทยภาษาล้านนาเกิดเสียงเอกเหมือนกันแก่ อ่าเต้ากันเสียงเอกเต้ากันแก่เจ็บนะครับเจ็บอืม อ่าถ้าเขาเขียนแบบนี้หรออ่าภาษาล้านนามันมีไม้แต่คู่เปิ้นบังคับให้มันเป็นเสียงจัตวานะครับอ่า แต่ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเจ็บนะครับอ่าอ่านว่าเจ็บนะครับไม้ตะคู่มันมีความหมายแล้วครับอ่าเปิ้นก็เอาใส่ไปงั้นนะครับอ่า อ่านเป็นเสียงเอกนะครับอืม แต่ภาษาล้านนาออกเจ็บนะครับอ่ามันมันไม่ใช่ได้เจ็บ เปลี่ยนไม้จะคู่เป็นไม้จัตวาอ่ะเจ็บมาแก้เจ็บนะเจ็บนั่นนะครับ นั่นตรงกันเสียงตีนะครับ สุดนะครับสุดอ่า อันนี้ภาษา ไทยเพิ่นอ่านว่าสุดนะครับเสียงเอกนะครับสุดเนี่ยได้กับใส่ไม้จัตวาบนเนี่ย กั้น เสียงโทพิเศษนะครับอ่าเห็นไหมเสียงโทพิเศษกั้น ใส่จุดไปตามแบบฉบับของผมครับกั้นนะครับกั้นไม่ใช่กั้นนะครับ กั้นหลีก หลีกนี่เต้ากันนะครับภาษาไทย หลีกหนีอ่าหนีอันนี้ก็หนีภาษาไทยอ่ากั้นหนีกันแล้วไปนะครับ มันอ่ามัน อ่ามันเสียงสามัญแบบเต้ากันนะครับมันตึงนะครับอันนี้ตึงเนี่ยต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับ ตึงนะครับอ่าตัวเต่าเขียนนะครับมันตึงมีนะครับมีอ่าเต้ากันโอเค อันนี้เราครับอันนี้ตัวปะละหง สะกดออกมาตัวปะละหงอ่านเป็นตัวพระนะครับอืมอ่านเป็นตัวพระนี่นะครับอ่าตัวปะละหงอ่านเป็นพระ ไม้เก๋อ่า อ่านเป็นเพศนะครับเพศอ่าเพศ อ่านเป็นเพศนะครับเพศนะครับอันนี้อ่านว่าเพศนะครับอืม ไม่ใช่เปรตนะไม่ใช่เปรตนะครับ ภาษาล้านนาตัวปะละหงนี่อ่านเป็นตัวพอนะครับอืม ตัวปะเป็นตัวที่หนึ่งของวรรคนะครับมา ตัวที่สองของตัว อ่าวรรคนี้ก็คือตัวพระนะครับเมื่อใส่ละหงไปเรียบร้อยต้องอ่านเป็นตัวพระนะครับ อ่านเป็นเพศนะครับเพศผีนะครับเพศผีอ่าเพศผี มา มาแกล้งอ่าแกล้งเสียงโทพิเศษนะครับอ่าอันนี้เหรออันนี้มันแกล้งแกล้งนะครับอ่าในภาษาล้านนาเพิ่นมาลั่นลิ้นนะครับมามาลั่นลิ้นเขาก็มาต้องรอลิงมานะครับ แกล้งอันนี้ยังแกล้งอยู่มันบ่แกล้งนะครับมันบ่แกล้งเห็นไหม เนี่ยได้ใส่จุดตามแบบฉบับของผมนะแกล้งเห็นไหมอ่าอันนี้คือแบบฉบับของผมนะครับพยายามไว้ใจผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอืม ไม่ซ้ำเห็นไหมลองมาอ่านนะครับ ถ้าถ้าเป็นคนไทยฝรั่งมาฆ่าเข้ามาอ่านเลยนะครับในโลกนี้นะครับอ่า เข้ามาอ่านเลยนะครับอ่ากำที่มีจุดอย่างนี้เฮ้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับมาในการเขียนแบบฉบับของผมนี่นะครับ ตัวอยยี่อ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะครับย่อนนะครับเย็นนะครับอ่า แล้วตัวยอยักษ์ โดดๆอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมอ่านเป็นยอยักษ์ล้านนานะครับ ยอยักษ์เมือง ยังนะครับยอนะครับยังอ่าแล้วท่าน จะเป็นภัยกระจ้างในโลกมามาอ่านนะครับท่านจะได้สำเนียงล้านนาไปตัวพร้อมเลยนะครับเอาอ่านเลยนะครับ สมมติว่าเป็นคนไทยก็พอแล้วบ่ต้องเอาทั่วโลกแล้วครับเอา เหน่ย อ่าความจริงมันต้องก่อนะครับอ่าตัวนี้ลืมบอกนะว่ามันบอกบอกไปแล้วว่ามันมันเป็นกรรมพิเศษนะครับ เหน่ยก็พัก ผ่อน นอนหย่อนใจ ที่ไหน บ่ไป ดักเย็นอยู่บ้าน ก้ายแต่หนอ งองแงงเตียวหัน แสนลำคาญ เจน ลาม ก็ยังดี เลิกใจไม้กำ อดเอาสักหน่อย คงดี เกิดแก่เจ็บนั้น สุดกัน หลีกหนี มันตึงมี เพศผีมาแกล้ง เพศผีมาแกล้ง ครับก็เป็นจะนี้แหละ